เที่ยวไหมผู้ใดคิดว่าถนนเส้นนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่อยากให้ทำเป็นอันดับแรกมากที่สุด ยกมือค่ะ เป็นถนนตัดใหม่ ยกมือไว้ด้วยค่ะถนนเส้นนี้18ฝั่งนี้มีไหมคะน้องนก18บวก6
ทางเส้นง่ายออกจากกันดีฐานะไป
ได้แล้วล่ะค่ะมติที่ประชุมของพี่น้องบ้านโคกสูงนะคะเนาะ ผู้ใดบ่ได้ดังใจก็จะเสียใจผู้ใดได้แล้วก็ถือว่าดีใจเนาะค่ะเนาะบ่ต้องนั่นกัน ซึ่งมันเป็นมติที่ประชุมของการประชุมมื้อนี้ของบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะโดยเรายึดเสียงส่วนใหญ่เนาะค่ะซึ่งโครงการที่ได้คะแนนเสียงจากพ่อแม่พี่น้องหลายที่สุดก็คือโครงการก่อสร้างถนนลูกรังจากสามแยกโรงเรียนถึงสะพานข้ามลำห้วยดอนปู่ตาโครงการนี้จะเป็นโครงการแรกนะคะโครงการที่1ของปี57นะคะ มาในโครงการที่2ของปี57ก็คือโครงการก่อสร้างถนนน้ำล้นตาอย่างใต้อันนี้จะเป็นโครงการที่2ของปี57นะคะ โครงการที่1ของปี58ก็จะเป็นโครงการก่อสร้างถนนคสลด้านทิศตะวันตกโรงเรียนถึงถนนรอบหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ โครงการที่2ของปี58ก็คือโครงการก่อสร้างถนนคสล จากบ้านพ่อสร้อยถึงถนนรอบหมู่บ้านนี้เป็นโครงการที่2ปี58และโครงการปี59ก็คือโครงการก่อสร้างถนนลูกรังนะคะจากบ้านตาอ้องหรือบ้านพ่อทองศูนย์ถึงถนนดำอันนี้จะเป็นโครงการของปี59นะคะ อ้าวหนูอีกทวนอีกครั้งเลยค่ะเด้อโครงการในปี57คือปีหน้าเนาะค่ะเนาะที่สิเฮ็ดโครงการแรกก็คือโครงการก่อสร้างถนนลูกรังนะคะจากสามแยกโรงเรียนถึงสะพานข้ามลำห้วยหรือว่าดอนปูตาอันนี้เป็นโครงการแรกโครงการที่1ของปี57ส่วนโครงการที่2ของปี57ก็คือโครงการก่อสร้างถนนน้ำล้นตาอย่างใต้นะคะวันนี้ปี58โครงการแรกก็คือโครงการก่อสร้างถนนคสลด้านที่ตะวันตกโรงเรียนถึงถนนรอบหมู่บ้านโครงการที่2ปี58ก็คือโครงการก่อสร้างถนนคสลจากบ้านพ่อสร้อยถึงถนนรอบหมู่บ้านส่วนปี59ก็คือโครงการก่อสร้างถนนลูกรังจากบ้านพ่อทองศูนย์หรือบ้านตาอ้องนะคะถึงถนนดำนะคะเนาะ ค่ะ การบรรจุโครงการมาในแผนพัฒนา 3 ปีประจำปี 2557 ถึง 2559 แต่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะซึ่งโครงการเหล่านี้เป็นมติของพี่น้องบ้านโคกสูงเฮาเนาะค่ะเนาะต้องยอมรับเสียงส่วนใหญ่อาจสิบ่พอใจบางคนแต่ว่าเป็นอย่างถือว่าส่วนรวมเพิ่นเห็นพ้องต้องกันถือว่าเป็นมติแล้วนะคะค่ะทางฝ่ายแผนก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะวันนี้ก็สิเป็นการขอบคุณจากองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุที่พ่อแม่พี่น้องบ้านโคกสูงเฮาเนี่ยได้สละเวลาอันมีค่าอย่างยิ่งมาร่วมประชุมประชาคมมื้อนี้นะคะ